อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่ ABBRA เราเนี่ยเป็น Exclusive Distributor นะคะให้กับแบรนด์ Chaho เรานำเข้าชาเนี่ยมาจากญี่ปุ่นมาเป็นเวลา สิบห้า ปี อันนี้คือชาเขียวมัทฉะ
มัทฉะ
อันนี้คือชาเขียวโฮจิฉะ มัทฉะเราสามารถอยู่ในค็อกเทลได้ค่ะ ค็อกเทลเมนูได้อย่างอร่อยเลยค่ะ
ก็คือสามารถใส่เทเข้าไปอย่างนั้นเลย หลังจากที่เราเปิดซองแล้วก็เอาไปใส่ผสมกับน้ำแล้วคนนิดนึงให้มันละลาย
อืม
สีสันดูน่าทานมากเลย ว้าว สีสวยมากเลยนะเนี่ย หอมมากเลยอ่ะ หอมมากๆ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ซินเซียจาก Swana Channel นะคะ ตอนนี้เราเราอยู่ในงาน Food and Hospitality สองพันยี่สิบสาม นะคะ เราก็ยังคงยืนอยู่ในบูธของ abbra นะคะ สอง อี พี ที่แล้วเนี่ย เราคุยถึงเรื่อง Never Meet แล้วเราก็ได้พูดถึงผงคราวเนี้ยทาง abbra มีผลิตภัณฑ์อะไรอีกคะ
ค่ะ ก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่ ABBRA เราเนี่ยเป็น Exclusive Distributor นะคะให้กับแบรนด์ Chaho เรานำเข้าชาเนี่ยมาจากญี่ปุ่นมาเป็นเวลา สิบห้า ปี
จุดเด่นของ Chaho นี่คืออะไรคะ
ความเก่าแก่ของเขาค่ะ
หมายถึงชาที่ทำมีความเก่าแก่หรือว่ายังไงคะ
ค่ะ ผู้ผลิตชามีความเก่าแก่นะคะ ถามว่ามันมีความสำคัญยังไง
อา
คือว่าเขาเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการคัดสรร
ค่ะ ค่ะ
นะคะ คือชาเนี่ยมันคล้ายๆไวน์
อาค่ะ
ต้องดมเทสค่ะ
อะ ค่ะอันนี้คือ Chaho ที่เห็นอยู่นี่มี Chaho ก็คือชาเขียวตัวนี้
ใช่ค่ะก็คือหลักๆของเราเนี่ยนะคะ
แล้วก็
เราเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังอีกอันหนึ่งของชาเขียวมัทฉะนะคะที่จำหน่ายในพวก
ค่ะ
Quick Service Restaurant
Quick Service
ในเมืองไทยหลายๆแห่งนะคะ
ค่ะ
ร้านกาแฟแต่ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะคะ
ได้ค่ะ
ก็คือว่าจะเป็นอันนี้คือมัทฉะนะคะ อันนี้คือชาเขียวนะคะ เห็นเป็นสีน้ำตาล
อากำลังจะถามเลยว่า
<laughs>
สองอย่างเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงคะเนี่ย
อันนี้คือชาเขียวมัทฉะ
มัทฉะ
อันนี้คือชาเขียวโฮจิฉะ
อาโอเค
ค่ะ
คุณละ คุณสมบัติพิเศษของโฮจิฉะคืออะไรคะ
character ของกลิ่นของเขาค่ะ คือเขาเอาใบชาเขียวเนี่ยไปคั่วนะคะ ในอุณหภูมิที่ได้เหมาะสมจนได้กลิ่นที่เป็น
อืม
character ของโฮจิฉะ
อา ค่ะ แล้วตัวมัทฉะล่ะคะ
มัทฉะนี่จะไม่มี process อะไรมากนะคะ คือญี่ปุ่นเนี่ยจะต่างจากมัทฉะที่อื่น ตรงที่ว่าเขาจะมีการคลุมสแลนอะสีดำ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณสักสอง week ก่อนที่เขาจะเก็บเกี่ยว
ค่ะ
อันนี้เป็นเคล็ดลับของคนญี่ปุ่นที่ทำให้มัทฉะมีคุณภาพดีหนึ่งในเคล็ดลับ
ค่ะ โอเคแล้วสองตัวเนี้ยความเข้มข้นต่างกันไหมคะเนี่ย
ค่ะ
กลิ่นรสชาติต่างกันไหมคะ
เอ่อ อาจจะไม่สามารถเทียบเรื่องความเข้มข้นได้เพราะมันคนละโปรไฟล์
ค่ะ แล้วที่เห็นอยู่นี่คือ
อ๋อ อันนี้เราเตรียมจะทำค็อกเทลค่ะ คือ
จากตัวผงมัทฉะ
ผงมัทมัทฉะของเรา
อ่า อันนี้ก็คือเราเอาตัว
ค่ะ ผงมัทฉะนะคะ
มาผสมกับน้ำ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะบอกว่ามัทฉะเราสามารถอยู่ในค็อกเทลได้ค่ะ ค็อกเทลเมนูได้อย่างอร่อยเลยค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะได้ค่ะ
ค่ะ
พี่จอยคะ คือตอนนี้เรากำลังจะเอาผงมัทฉะเนี่ยไปทำเมนูอะไรคะเนี่ย
ค่ะ Emerald Heaven ค่ะ
ว้าว ชื่อน่าสนใจมาก
<chuckles>
อันนี้ก็เรากำลังทำอะไรอยู่คะ
ค่ะ
เริ่มเมื่อกี้ผสมค่ะ
ตอนนี้ ใส่ตัวเหล้าเข้าไปครับ ตัวนี้แนะนำเป็นตัวจินนะครับ
โอเค
หรือว่าตัว vinegar ก็ได้ครับ
อ่า แล้วก็ผสม
เป็นไซรัปยูสุครับ
อันนี้เป็นไซรัปยูสุ แล้วก็ผสมเข้าไป
ผสมไปเลยครับ แล้วก็ใส่ไซรัปธรรมดา
ใส่ไซรัปธรรมดาได้เลย
ใส่น้ำแข็งเพื่อที่จะ shake เล็กน้อยนะครับ
โอเค ใส่น้ำแข็งนิดนึง แล้วก็ part สำคัญใช่ไหมคะ เป็น part ที่
ต้อง shake
เช็คก่อนใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ได้เลย พอหลังจากเช็คแล้วก็
ตัวนี้ใส่แก้วทาน
เดี๋ยวนะคะ แล้วผงมัทฉะมันอยู่ตรงไหนเอ่ย
ตอนจบค่ะ
อ๋
<laughs>
พอดีว่าตัวผงมัทฉะเราอ่ะจะมีรสชาติและกลิ่นที่มันชัดเจน
อ
เราจะใช้มัน
ค่ะ
on top
อ๋อ
อืม
โอเค เข้าใจแล้วค่ะ
ว้าว
ว้าว อันนี้สี สีสวยมากเลย
ชเวฟโทนิกครับ
โทนิก อ่า
เมนูนี้จะเป็นเมนูจินโทนิก
จินโทนิกอ่า
แล้วก็ on top ด้วยตัวมัทฉะ
ค่ะ โอเค อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็ดูแล้วไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ
ค่ะ
ใช่ครับ ตัวชาเขียวของเราอะเอาไปใส่อะไรก็อร่อย
โอเค ก็คือสามารถใส่เทเข้าไปอย่างนั้นเลย หลังจากที่เราเปิดซองแล้วก็เอาไปใส่ผสมกับน้ำ แล้วคนนิดนึงให้มันละลายแล้วก็ไปเป็นทำเป็นเครื่องดื่มได้เลย
อืมอืม ค่ะ
โอ้โห สีสวยมากเลย
เอมเมอรัลของจริง
สีเป็น Emerald ของจริงเลย
อืม Emerald Heaven เขียวกับเขียวมาเจอกัน
เสร็จเรียบร้อยครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือ Emerald Heaven นะคะ
Heaven ค่ะ
จริงๆ สีสันดูน่าทานมากเลย ว้าว สีสวยมากเลยนะเนี่ย อืม โอ้ รู้สึกว่า หอมมากเลยอ่ะ หอมมากๆ
ใช่ค่ะ
คือจุดเด่นของชาเขียวตัวนี้มัทฉะคืออะไรคะเนี่ย
คือชาเขียวตัวนี้เนี่ยนะคะ อันนี้มาจากเมืองอูจิ คืออูจิเนี่ยเขามีชื่อมายาวนานเกี่ยวกับเรื่องว่าเป็นแหล่งที่ผลิตชาเขียวที่มีคุณภาพดี จริงๆเมนูที่ทำค็อกเทลเนี่ยก็ต้องแนะนำว่าต้องใช้มัทฉะที่ค่อนข้างมีคุณภาพดี
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าเราจะต้องดื่มมัทฉะที่ strong มากๆนะคะ
ค่ะ
ในในการที่ทำเอ่อคู่กับพวกเอ่อเหล้าพวกนี้อะค่ะ
เมนูค็อกเทลต่างๆ
ใช่เมนูค็อกเทลต่างๆใช่
อ๋อ โอเค ได้ สุดท้ายเนี่ย ซินเซียอยากให้ทางแบรนด์ ABBRA นะคะ ได้ฝากอะไรกับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ abbra ก็อยากจะขอฝากนะคะว่าเราเนี่ยเหมือนเป็น one stop shopping นะคะสำหรับ
ค่ะ
foodservice Hotel นะคะ แล้วเราก็รับ โอ อี เอ็ม เราเปิดรับทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
นะก็สามารถติดต่อมาที่ abbra พูดคุยกันได้นะคะ เรายินดีจะสนับสนุนทุกท่านค่ะ
Swana Channel นะคะ ก็จะขอจบเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวอีเวนต์หน้าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่จอยค่ะ